คณะครูและนักเรียนคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนสิริเกศน้อมเกล้า ขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนสิริเกศน้อมเกล้า เมื่อปีพุทธศักราช 2534 เป็นสาขาของโรงเรียนสตรีสิริเกศ ต่อมากรมสามัญศึกษาได้ประกาศตั้งเป็นโรงเรียนมัธยมเปิดใหม่ เมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2535 มีนักเรียนระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 จำนวน 620 คน ครูจำนวน 34 คน นักการภารโรง 3 คน ภายใต้การอำนวยการของนายเดชชัยดวงแสง ผู้อำนวยการสถานศึกษา นายชาญอนันต์ศักดิ์เทวิน ประธานคณะกรรมการสถานศึกษา และนายสุพัฒน์กิติฤทธิชัย นายกสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนสิริเกศน้อมเกล้า วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนสิริเกศน้อมเกล้า เป็นโรงเรียนที่ให้อภัย และให้โอกาสกับนักเรียนทุกคน มุ่งพัฒนาคุณธรรมนำวิชาการ เสริมสร้างสุขภาพได้มาตรฐานทุกด้าน บนพื้นฐานของความเป็นไทย เป้าหมาย นักเรียนเป็นคนดี เก่ง และมีความสุข ยุทธศาสตร์การปรับภูมิทัศน์ จัดแหล่งเรียนรู้เชิดชูคุณธรรม นำวิชาการผสานเทคโนโลยี บนวิถีความเป็นไทย โรงเรียนในฝันเป็นความภาคภูมิใจของเราทุกคน ที่ร่วมฟันฝ่าจากความไม่มี มาสู่ความมีตามสภาพของเรา ควรจะเป็นไปด้วยความเอาใจใส่ ความร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจของทุกฝ่าย จึงเกิดเหตุที่เห็นดังนี้ วารสารสิริเกศน้อมเกล้าสาร ห้องเรียนกลุ่มสาระ 8 กลุ่มสาระ ห้องสมุดระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต การเรียนรู้ผ่านสื่อ ICT ส่งเสริมให้นักเรียนสร้างผลงานด้านการวิเคราะห์ และสร้างสรรค์ประกอบด้วย การเรียนรู้แบบโครงงาน การสร้างกราฟิก การสร้างภาพเคลื่อนไหว การออกแบบด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ นักเรียนเป็น webmaster นักเรียนนำเสนอผลงานผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ นักเรียนมีความถนัดเฉพาะด้าน ทั้งด้านศิลปะและดนตรี กีฬา นาฏศิลป์ นักเรียนได้ฝึกฝนกันอย่างต่อเนื่อง ได้ปลูกฝังให้นักเรียนมีจิตสำนึกในความเป็นไทย อนุรักษ์ประเพณีศิลปวัฒนธรรมไทย และภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยการส่งเสริมกิจกรรมวันสำคัญตามประเพณีไทย และประเพณีท้องถิ่น การเข้าร่วมกิจกรรมชุมชน กิจกรรมแสดงศิลปะหัตถกรรมท้องถิ่น การศึกษาจากแหล่งเรียนรู้และชุมชน การนำเสนอผลงานในด้านการใช้ภาษาไทย เพื่อการสื่อสารในรูปแบบต่างๆ ด้านกระบวนการศึกษาภายในโรงเรียน ได้ยึดหลักบริหารจัดการที่ดี หรือหลักธรรมาธิบาล โดยการกระจายอำนาจในการบริหารจัดการ แบ่งการบริหารจัดการเป็น 5 ฝ่าย 8 กลุ่มสาระ ประกอบด้วย ฝ่ายอำนวยการบริหาร ฝ่ายวิชาการ ฝ่ายพัฒนานักเรียน ฝ่ายวางแผน ฝ่ายพัฒนา โดยทุกฝ่ายทุกงานทุกกลุ่มสาระ มีทีมงานที่กระตือรือร้น มีความเป็นกัลยาณมิตร มีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์คือ การยิ้มไหว้ทักทายกัน และยึดมั่นในวิถีพุทธ ด้านการเรียนการแก้ไขพฤติกรรม การพัฒนาบุคลิกภาพและครอบครัว ได้บูรณาการเรียนรู้โดยจัดหลักสูตรให้ยืดหยุ่นตามสภาพของผู้เรียน เน้นบูรณาการการเรียนรู้และการดำเนินชีวิต กิจกรรมสำคัญได้แก่ กิจกรรมส่งเสริมวิชาการประจำสัปดาห์ รายการเสียงตามสาย วารสารโรงเรียน การประกวดแข่งขันทักษะทางวิชาการสม่ำเสมอทุกกลุ่มสาระ กิจกรรมโครงงาน กิจกรรมพัฒนาคุณธรรม กิจกรรมสร้างสรรค์สังคม ด้านการประกันคุณภาพ โรงเรียนได้พัฒนาคุณภาพไปพร้อมๆกัน เพื่อเพิ่มระดับคุณภาพมาตรฐานการศึกษาให้สูงขึ้น ให้เป็นที่ยอมรับของชุมชนและผู้เกี่ยวข้อง เห็นได้จากจำนวนนักเรียนมัธยมปลายเพิ่มขึ้น สถิตินักเรียน 3 ปีย้อนหลังสูงขึ้น ครูนักเรียนมีผลงานเป็นที่ปรากฏ มีหน่วยงานและองค์กรต่างๆ มาขอใช้สถานที่และศึกษาดูงาน ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากชุมชน สร้างถนนภายในโรงเรียน หรือคอมพิวเตอร์ สร้างห้องพยาบาล ห้องโสต ห้องสมุด โรงอาหาร โรงจอดรถครูนักเรียน เครื่องกรองน้ำ ทุนการศึกษาเป็นต้น ด้านการเรียนรู้และพัฒนา ผู้บริหารได้พัฒนาตนเอง พัฒนาครู และบุคลากรที่เกี่ยวข้องอยู่เสมอ โดยการประชุมอบรมสัมมนา เพื่อเป็นผู้นำทางด้านวิชาการ เป็นผู้นำด้านการบริหาร ให้ครูมีความชำนาญด้านการสอน ให้ครูมีรูปแบบการสอนหลากหลาย ให้ครูจัดการเรียนการสอนสื่ออิเล็กทรอนิกส์ทุกกลุ่มสาระ ให้ครูมีสื่อ ICT ผู้บริหารครูนักเรียนสามารถติดต่อสื่อสารทางอีเมลได้ คณะกรรมการสถานศึกษาและผู้เกี่ยวข้องเข้าใจการดำเนินงานเป็นอย่างดี โรงเรียนได้ให้ความสำคัญกับการนำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อการบริหารและพัฒนาการการจัดการเรียนการสอน ได้พัฒนาระบบอินเตอร์ทำให้เกิดความคล่องตัวในการปฏิบัติงานและการจัดการเรียนการสอน นอกจากนี้ได้เพิ่มศักยภาพเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยจัดให้มีห้องปฏิบัติการโดยใช้สื่อ ICT และได้ใช้เพื่อการเรียนรู้อย่างคุ้มค่า ประกอบด้วย ห้องปฏิบัติการคณิตศาสตร์ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องปฏิบัติการทางภาษา ห้องปฏิบัติการฟิสิกส์ ห้องปฏิบัติการเคมี ห้องปฏิบัติการชีววิทยา ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ทั่วไป ห้องเรียนแบบ e-classroom เช่น ห้องจริยธรรม ห้องกลุ่มสาระต่างๆ อินเทอร์เน็ตสาธารณะ แม้โรงเรียนจะได้รับการสนับสนุนเงินงบประมาณและทรัพยากรไม่มากนัก แต่ได้ใช้ทรัพยากรที่มีอย่างคุ้มค่าที่สุด เช่นจัดครูสอนตรงตามวุฒิ เปิดสอนคอมพิวเตอร์เพื่อเป็นสาระเพิ่มเติมแก่ทุกระดับชั้น นักเรียนได้ใช้คอมพิวเตอร์ในการเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอและทั่วถึง จัดให้มีการดูแลเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ ให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์ พร้อมที่จะใช้งานและปรากฏร่องรอยการใช้ ห้องสมุดเปิดให้ใช้เต็มเวลาและนอกเวลาเรียน ห้องสมุดมีขนาดจำนวนหนังสือที่เหมาะสม มีการบริการสืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตเป็นต้น จากห้องกลุ่มสาระเรียนรู้สืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต ป้ายความรู้ ป้ายคำขวัญ ป้ายนิทรรศการในห้องเรียน และนอกห้องเรียน จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนประจำสัปดาห์หมุนเวียนเป็นกลุ่มสาระ จากที่สาธารณประโยชน์โนนป่ายางที่รกร้างว่างเปล่า พื้นที่ 70 ไร่ จากโรงเรียนที่อยากเป็นโรงเรียนในฝันแต่ยากจน ด้วยความร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจของทุกฝ่าย จึงได้มาเป็นสถานศึกษาที่มีความพร้อมในทุกด้าน และพร้อมที่จะพัฒนาต่อไปให้ยั่งยืน ตามยุทธศาสตร์ที่เสมือนอุดมการณ์ของพวกเราชาวฟ้าขาว คือปรับภูมิทัศน์ จัดแหล่งเรียนรู้ เชิดชูคุณธรรม นำวิชาการผสานเทคโนโลยี บนวิถีความเป็นไทย โครงการและกิจกรรมเด่นที่โรงเรียนจัดทำขึ้นมีดังนี้ 1. โครงการทำบุญถวายสังฆทานเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา พุทธศักราช 2550 เป็นปีมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระชนมายุครบ 80 พรรษา โรงเรียนสิริเกศน้อมเกล้า จัดโครงการเทิดพระเกียรติขึ้นคือ โครงการทำบุญเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีจิตสำนึกในการรักบ้านเกิด อนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นให้มีความมั่นคง การประเมินพบว่าโครงการดังกล่าวบังเกิดผลดีต่อการพัฒนานักเรียนและชุมชนหลายด้าน โรงเรียนจึงจัดเป็นนโยบายที่จะดำเนินการให้โครงการทำบุญถวายสังฆทาน เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา เป็นวัฒนธรรมของโรงเรียนสืบต่อไป ธนาคารขยะรีไซเคิล โครงการนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นการปลูกฝังให้นักเรียนมีจิตสาธารณะ รักโรงเรียน รู้จักนำสิ่งของที่เหลือใช้มาใช้ให้เกิดประโยชน์ และยังช่วยลดขยะในโรงเรียนอีกด้วย โครงการหน้าบ้านสวยรวยไม้ดอก หลังบ้านสวยรวยพืชผัก จุดประสงค์ของโครงการนี้คือ 1. นักเรียนเป็นผู้รับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมาย 2. นักเรียนเป็นผู้มีความขยันหมั่นเพียร รักการทำงาน รักอาชีพผู้ปกครอง 3. นักเรียนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวและสังคม 4. เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตของชุมชนตามแนวพระราชดำรัสเศรษฐกิจพอเพียง 5. เพื่อให้นักเรียนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด โครงการเลี้ยงปลาดุก ตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ได้กล่าวไว้ว่าให้ประชาชนชาวไทยใช้ชีวิตอย่างพอเพียง โรงเรียนสิริเกศน้อมเกล้าจึงได้จัดโครงการเลี้ยงปลาดุก เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โครงการยิ้มไหว้ทักทายกัน จุดประสงค์ของโครงการนี้คือ 1. เพื่อให้นักเรียนได้สืบทอดประเพณีวัฒนธรรมอันดีงาม 2. เพื่อเป็นต้นแบบให้แก่คนรุ่นหลัง 3. เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีความอ่อนน้อมถ่อมตน มีสัมมาคารวะ 4. เป็นการสร้างสัมพันธไมตรีต่อกันและกัน โครงการออมทรัพย์วันละบาท โครงการนี้จัดขึ้นเพื่อให้นักเรียนเป็นผู้ที่มีความประหยัด รู้จักอดออม และรู้คุณค่าของเงิน และการใช้เงินให้เกิดประโยชน์อย่างที่สุด จากการทำโครงการนี้แสดงให้เห็นถึงการใช้ชีวิตอย่างไม่ไร้คุณค่า นอกจากนี้ยังมาเกิดผลดีต่อตัวผู้ที่กระทำอีกด้วย และเมื่อมีเหตุจำเป็นก็สามารถนำเงินส่วนนี้มาใช้ได้ เพื่อไม่เป็นการเดือดร้อนของครอบครัวและส่วนรวม โครงการแจกันไม้ตาใกล้ เป็นโครงการที่โรงเรียนจัดทำขึ้น เป็นผลผลิตของโรงเรียน ได้รับคำชมเชยจากผู้พบเห็น ทำให้นักเรียนได้รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ไม่ปล่อยเวลาผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ โครงการบวชเณรเพื่อแก้ไขพฤติกรรม เป็นโครงการที่จัดทำขึ้นเพื่อช่วยเหลือนักเรียนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง ให้มีโอกาสปรับปรุงตนเอง โดยใช้หลักธรรมตามหลักทางพระพุทธศาสนา เข้ามามีส่วนกล่อมเกลาจิตใจ ให้กลับมาเป็นคนดีของสังคม เราชาวโรงเรียนสิริเกศน้อมเกล้า ขอขอบคุณทุกท่านที่มาเยี่ยมเยือน สวัสดีค่ะ
สิริเกศน้อมเกล้าเรายิ่งใหญ่ ชื่อเกรียงไกรสถาบันการศึกษา เลือดนักสู้รวมกันอยู่สู่ยิบตา ขอวันทาเกียรติคุณให้รุ่งเรือง รักรักรักคำนี้สำคัญยิ่ง รวมทุกสิ่งกำลังใจให้สัมพันธ์ ทั้งชายหญิงมุ่งมั่นประสานใจกัน เราสร้างสรรค์เสริมสิ่งที่ดีงาม ถึงวันนี้วันไหนใจยังอยู่ ศิษย์และครูผูกพันสรรสร้างงาน ศูนย์รวมใจสูงส่งขอกราบกราน สุขสรานบานใจได้เข้ามา ชื่อเสียงนี้สิริเกศน้อมเกล้าจะคงอยู่ สิเชิดชูบูชาจิตผ่องใส ได้ความรู้ภูมิปัญญาความเป็นไทย จะเทิดไว้ในหทัยของศิษย์เอ่ย